หมอชลลี่ไพ่ The Key สวัสดีค่ะ การทำนายดวงประจำวันเป็นเพียงการทำนายจากหน้าไพ่เท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเกิดวันต่างๆ ตามช่วงที่หมอชลลี่ได้ทำนายไว้ และในช่วงท้ายคลิปก็จะมีเลขเด่นฝากให้ทุกท่านด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยนะคะ สำหรับการงานของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ คุณเองเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมี energy แล้วก็มีพลังงานล้นเหลือมากๆนะคะ ในการทำงานทุกๆอย่าง สิ่งที่มันเป็นปัญหาของคุณที่มันจะทนไม่ไหวแล้ว หรือว่ามันยากเกินไปเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะมีในเรื่องของข้อมูลที่จะเข้ามาช่วย support คุณในช่วงเดือนนี้ มีคนเข้ามา support มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่มันยากที่สุดเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะผ่านไปได้แน่นอนค่ะ ในเรื่องของเงินนะคะ ก็ในเดือนนี้ให้เราระมัดระวังคนที่จะเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะไม่ได้เงินก้อนนี้กลับมาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับการซ่อมน้ำซ่อมไฟที่บ้านนะคะ แล้วก็หากว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะใช้เงินทำอะไร อย่างเช่นการลงทุนโรงเรียน หรือว่าการทำธุรกิจ Export Import หรือเกี่ยวกับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สามารถเอาเงินนี้ไปลงทุนได้เลย เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของความประสบความสำเร็จ แล้วก็การ return กลับมาค่อนข้างสูงเลยค่ะค่ะในเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ ภาพรวมของไพ่ออกมาดีและสมบูรณ์มากๆนะคะ เพราะว่าใครที่หากว่าอยากที่จะมีลูกนะคะ คุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะตั้งครรภ์ มีข่าวดีเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะอิ่มสุขสมบูรณ์กับคู่ของคุณนะคะ ไปได้ยาวๆเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปที่ใหม่ๆที่ดีๆด้วยกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันด้วยค่ะค่ะและเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ หมอชลลี่ก็มีเลขมงคลมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ